ค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ค่ะช่วงนี้ก็พบกับนิทานกฎแห่งกรรมนะคะ กฎแห่งความจริง กฎแห่งการกระทำของคนเราทุกๆคน ที่จะต้องรับผลของมันนั่นเองนะคะ ค่ะน้องๆคะ ความดีนั้นนะคะทำง่าย แต่ทำไมใครบางคนไม่ชอบทำ หรือว่าทำแล้วไม่สนุก ใครที่คิดเช่นนั้นนะคะ จงเปลี่ยนความคิดนั้นซะ เพราะว่าการทำดีนะคะ จะมีแต่ความสุข แล้วก็จะทำให้เรา ไม่มีความทุกข์ความเดือดร้อนใจติดตามมานั่นเอง ค่ะนิทานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวของชายผู้หนึ่ง ค่ะและชายผู้นี้นะคะเขามีคำถามว่า กรรมดีนั้นทำง่าย แต่ทำไมคนไม่ชอบทำ ค่ะไปฟังคำตอบดูนะคะ ว่าทำความดีแล้ว เราจะได้อะไรตอบแทนกลับมาบ้าง แล้วทำไม ความดีทำง่ายแต่ทำไม คนกลับไม่ชอบทำ น้องๆสงสัยแล้วใช่ไหมคะ ฟังนิทานกฎแห่งกรรมเรื่องนี้ดูนะคะ ผมเป็นครู ของนักเรียนจำนวนมาก ในสลัมแห่งหนึ่ง ผมปลูกฝังให้เด็กๆพวกนี้ทำความดี ตั้งแต่เขาอยู่ในวัยเด็ก เพราะถ้าผมไม่สอนเขาในตอนนี้ ผมเชื่อว่า เมื่อพวกเขาเติบโตขึ้นไปแล้ว เขาคงจะไม่มีจิตสำนึกที่จะทำดี เนื่องจากว่าสภาพแวดล้อมที่พวกเขาอยู่นี้ ล้วนแล้วแต่มีคนชั่วเต็มไปหมด วันนี้ไม่มีเงินใช้เลยนะ ออกไปกระชากกระเป๋าคนอื่นดีกว่า ข้าก็ขาดเงินมาหลายวันแล้วว่ะ ต้องไปหาเงินด้วยการขายตัวซะหน่อยละ ข้าก็ไม่มีเงินซื้อยาบ้า คงต้องไปงัดรถที่จอดหน้าซอยเอาวิทยุในรถไปขายแล้วล่ะ แล้วก็ไปหาเงิน เอามาซื้อยาเสพ ข้าก็อยากนอนกับผู้หญิงเว้ยแต่ไม่มีเงินไปเที่ยว คืนนี้ไปฉุดสาวมาทำเมียคลายความเหงาดีกว่า สถานที่ที่ผมอยู่นี้ มันเป็นชุมชนแออัด ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดหนึ่งของประเทศไทย แต่ผมไม่บอกหรอกนะ ว่ามันอยู่ที่ไหนณที่แห่งนี้ มีทั้งคนดีและคนไม่ดี แต่คนไม่ดีจะมีมากกว่า เนื่องจากว่าสภาพแวดล้อม มันได้ดึงดูดให้คนทำแต่ความเลว เนื่องจากผู้คนส่วนใหญ่ จะเห็นว่าการทำความชั่ว มันเป็นเรื่องที่ทำอยู่เป็นประจำแล้ว ส่วนความดีทำง่าย แต่ไม่คิดจะทำมากกว่า โธ่ให้ทำความดีแล้วจะได้อะไรวะ จะอดตายสิไม่ว่า ก็นั่นน่ะสิ เนี่ยครูชินกรนะ บอกให้ข้าทำงานแล้วจะได้เงินมาซื้อหาของที่อยากได้ เชอะทำให้เหนื่อยนะสิ ผู้ที่ไปงัดรถแล้วขโมยทรัพย์สินเข้ามาน่ะดีกว่ามันไม่เหนื่อยแรงดีว่ะ คนในสลัมที่ผมอาศัยอยู่นี้ ผู้คนส่วนใหญ่ไม่ชอบทำความดี เพราะเมื่อทำก็จะไม่ได้รับค่าตอบแทนที่คุ้มค่า พวกเขาเชื่อว่าการทำความเลวอย่างที่เคยชิน จะมีเงินแล้วก็รายได้เข้ามามากกว่า จึงไม่มีใครคิดจะทำ ไม่มีใครคิดที่จะเปลี่ยนนิสัย ซึ่งเรื่องนี้ผมรู้สึกกลุ้มใจมาก ผมจึงคิดที่จะทำอะไรสักอย่าง เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดของพวกเขา เมื่อผมเรียนจบในระดับปริญญาตรี ซึ่งน้อยคนในสลัม จะเรียนได้ถึงขนาดผม เพราะว่าพวกเขาไม่มีแนวความคิดในทางที่ดี มีให้เห็นเลย แล้วก็ไม่มีพ่อแม่คอยสนับสนุนเหมือนกับผม ซึ่งพ่อและแม่ของผมนั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นคนจนที่อยู่ในสลัมมาตั้งแต่เกิด แต่ท่านก็ใฝ่ดี หาเงินส่งเสียตัวเองเรียน โดยถึงแม้ว่าจะไม่จบระดับการศึกษาสูงเท่าผมก็ตาม แต่ว่าพ่อกับแม่ก็ไม่คิดที่จะเลิกเรียน ท่านทั้งสองเรียนรู้ในสายอาชีพ แล้วก็นำความรู้มาสร้างรายได้ หาเงินส่งให้ผมเรียนสูงที่สุด เท่าที่ท่านจะทำได้ พ่อกับแม่น่ะ ฝันมาตลอดนะ ว่าจะได้รับปริญญา แต่ก็ไปไม่ถึง ยังไงอ่ะ แกจะต้องสานฝันต่อของพ่อกับแม่นะ ชินกร ลูกรักของพ่อ ได้ครับ พ่อกับแม่ ผมน่ะ จะเป็นคนแรกที่อยู่ในสลัมแห่งเนี้ย แล้วก็เรียนจนจบปริญญาตรีเลยครับ ผมมีคนดีที่อบรมสั่งสอน พ่อกับแม่เป็นผู้ชี้ทางให้ผมเห็น ว่าทางที่จะเดินนั้นควรจะไปทางไหน แต่ว่าคนอื่นที่อยู่ในสลัมแห่งเดียวกันกับผมนี้ บางคนก็ไม่มีพ่อแม่ หรือว่ามี ก็ใช่ว่าจะอบรมบอกกล่าวให้ลูกได้กระทำในเรื่องที่ดี เพราะว่าตัวเขาเองก็ยังทำตัวเองไม่ได้เลย เหล้าหมดเว้ยไอ้จอมไปซื้อเหล้ามาให้ข้าทีเว้ย แต่บ้านเราไม่มีเงินเลยนะพ่อ เอ็งก็ไปขโมยถังแก๊สในร้านก๋วยเตี๋ยวยายหอมไปขายสิวะ ยกไม่ไหวหรอกพ่อ งั้นข้าไปยกให้เอง ส่วนเองน่ะคอยดูต้นทางให้ข้าก็แล้วกัน พ่อบางคนก็เป็นหัวขโมยตั้งแต่เด็ก เมื่อเติบใหญ่ก็ยังขโมยอยู่เลย แล้วก็ทำแบบนี้ให้ลูกได้เห็น พอลูกโตขึ้น จึงได้รับการปลูกฝังกับการทำความเลวตามแบบอย่างของพ่อ กางเกงตัวนี้คงขายได้หลายตังค์นะ สอยเอาไปเลยดีกว่า ในสลัมที่ผมอยู่นี้ ใช่แต่จะมีครอบครัวเดียวเท่านั้นที่ทำแบบนี้ ก็ยังจะมีคนอีกมากมาย ที่ไม่ใฝ่ทำดี ยกตัวอย่างเช่นป้าผิง แกเป็นคนที่ชอบเล่นไพ่ เล่นได้ทั้งวันทั้งคืน และพอเสีย แกก็จะขายตัวตามบ่อน จนป้าผิง แกเกิดท้องขึ้นมา โดยหาพ่อของเด็กก็ไม่ได้ เมื่อลูกเกิดมา ก็เลี้ยงกันอยู่ในบ่อน แล้วก็โตขึ้นพร้อมกับไพ่ที่อยู่ในมือ ไอ้ป๊อก มาถือไพ่แทนข้าหน่อยสิวะ ข้าจะไปหาเงินมาเล่นต่อ ได้เลยแม่ ผมเล่นให้รับรองว่าได้ชัวร์ เออ ดี เงินกองเนี้ยข้ากลับมา มันจะต้องเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะเว้ย แน่นอนเลยแม่ ไอ้ป๊อก ความจริงแล้ว มันก็คือเพื่อนของผมนั่นเอง เพราะว่าอายุของมันเท่ากันกับผมพอดี แถมยังมีบ้านอยู่ใกล้กับผมอีกด้วย ผมจึงได้รู้ประวัติของมันและแม่ของมันดี ไอ้ป๊อกไม่เรียนหนังสือ แล้วก็ถือไพ่แทนแม่มัน ตั้งแต่มันมีอายุแค่3 ขวบ มันสามารถนับเลขได้ด้วยความคล่องแคล่ว และเมื่อมันโตขึ้น มันจึงได้ยึดอาชีพเล่นการพนัน ส่วนแม่ของมันนั้น งานหลัก ก็คือขายตัว ซึ่งสองแม่ลูกก็ไม่เคยคิดที่จะทำความดีกลับเนื้อกลับตัว แถมยังทำความชั่วมากขึ้นทุกวัน พักเนี้ยเล่นเสียทุกคืน ผมไม่มีเงินทำทุนแล้วล่ะแม่ ข้าก็ไม่เหลือสักบาท หิวข้าวจะตาย ไม่มีเงินซื้อข้าวกินเลยว่ะ เราจะทำยังไงกันดีวะไอ้ป๊อก ดักจี้คนสิแม่ เราออกไปหน้าโรงหนังนะ จี้คนแถวนั้นน่ะ คงจะได้เงินมาทำทุนแล้วก็กินข้าว เออ ดี งั้นข้าไปเอามีดในครัวนะ ส่วนเองน่ะ เตรียมเสื้อกับหมวกที่ใส่ปิดหน้าปิดตานะ คนจะได้จำเราไม่ได้ สองแม่ลูกก็ได้ก่อกรรม โดยไม่มีใครห้ามปราม เขาได้ทำแบบนี้มาเรื่อย จนโดนตำรวจจับ เมื่อออกมาก็ทำอีก จนชาชินกับคุกตาราง ซึ่งผมก็เคยบอกไอ้ป๊อกว่าให้เลิกพฤติกรรมเช่นนี้ แต่เมื่อผมพูดออกไป มันก็กลับย้อนผมมาว่า เอ็งอย่ามายุ่งเรื่องของข้านะเว้ย ข้าจะทำอะไร มันไปเกี่ยวอะไรกับเอ็งไอ้ชิน แต่ข้าไม่อยากให้เอ็งติดคุกนะเว้ย ถ้าเอ็งคิดจะไปทำงานที่ไหนน่ะ ประวัติของเอ็งจะไม่ดีนะไอ้ป๊อก คนอย่างข้าน่ะ คงไม่ไปสมัครงานที่ไหนหรอกเว้ย เพราะว่าข้าน่ะไม่ชอบเป็นขี้ข้าของใคร ข้าชอบทำงานอย่างที่ข้าทำนี่แหละ มีเวลาก็เล่นไพ่ แล้วก็หาเงินในตอนไหนก็ได้ งานสบายแบบเนี้ย จะหาที่ไหนได้วะไอ้ชิน แต่มันเป็นงานที่ไม่ดีนะ ผิดกฎหมายด้วย แล้วมันก็ยังบาป เองน่ะไปจี้ปล้นคนอื่นเขา มันเป็นเวรกรรมนะเว้ย กรรมตรงไหนวะ ข้าเอาเงินคนอื่นมาใช้ ข้าไม่เห็นว่ามันจะผิดตรงไหนเลย คนมีเงินแบ่งปันให้คนอื่นใช้บ้างอ่ะ มันได้บุญนะเว้ย ผมไม่อาจไปแก้นิสัยคนที่เคยทำความเลว ให้หันมาทำความดีได้ ทั้งๆที่การทำความดีนั้น มันง่ายมากๆสำหรับผม แต่ว่าการกลับตัวกลับใจมาหางานทำสุจริตของไอ้ป๊อกนี่สิ เพียงเท่านี้มันก็จะมีเงินใช้แล้ว แต่คนที่ไม่คิดจะทำก็มักจะมีข้ออ้างต่างๆนานา แถมยังพูดจาเอาแต่ได้ ผมจึงท้อแท้ใจที่จะบอกกล่าวกับไอ้ป๊อก สิ่งที่ผมทำได้ก็แค่ภาวนาว่า ขออย่าให้มันทำความชั่วขั้นรุนแรง จนถึงกับฆ่าใครเขาให้ตายเลย เมื่อผมไม่สามารถบอกคนที่โตกว่าให้ทำความดี หรือว่าเลิกทำความชั่วที่ทำอยู่ได้ ผมจึงได้หันมาบอกเด็กเล็กๆ ช่วงแรก ถ้าผมเห็นเด็กคนไหนทำอะไรที่ไม่ดี ผมก็จะตักเตือน แต่บางครั้งเขาก็จะไม่เชื่อผม แถมด่าให้อีกต่างหาก อย่ามาแส่เรื่องของผมนะจะไปไหนก็ไปเลยยังมามองหน้าอีก เด็กคนไหนดื้อจนไม่สามารถบอกได้ ผมก็จะไม่สนใจเขา แต่ในใจก็ยังนึกเป็นห่วงกลัวว่าเขาจะเติบโตมาอย่างคนบาปช้า ผมจึงคิดหาวิธี ที่จะทำให้เด็กในสลัมแห่งนี้ มีค่านิยมการทำความดีติดตัวไป ผมเลยเปิดบ้านเป็นโรงเรียนสอนศิลปะ แล้วก็ยังสอนให้พวกเขาได้ร้องเพลงรำตัด เพลงลำตัด เป็นเพลงที่ผมถนัด เนื่องจากพ่อของผมได้เคยสอนผมมาตั้งแต่ผมเด็กๆเด็กคนไหนหน้าตาดีเพราะว่าเขามีความคิด แล้วเขาคิดอะไร ก็คิดทำความดีเอชาเอชา นั่นคือเพลงที่ผมแต่งขึ้นมาเอง ครูชินร้องสนุกดีนะสอนหนูร้องบ้างได้ไหมล่ะ ได้สิครูจะสอนให้นะ แล้วถ้าใครน่ะพาเพื่อนมาเรียนที่นี่ ครูจะให้รางวัลเป็นขนมอีกด้วยนะ จริงๆนะครูหนูจะไปชวนเพื่อนมาเรียนเยอะๆผมด้วยผมจะไปบอกไอ้กี้ไอ้ก๊อกให้มาเรียนกับครูนี่แหละ ตอนแรก ผมก็ไม่คิดที่จะให้ใครมาเรียกผมว่าครูนะ แต่เมื่อผมได้สอนเด็ก พวกเขาก็เรียกผมกันเอง จริงๆแล้ว ผมไม่ได้เป็นครูโดยอาชีพ แต่ที่ผมเป็นครู เพราะว่าเด็กๆเขาเรียกผมเช่นนั้นเอง จนคนในสลัมทุกคน เรียกผมว่าครูกันหมด ทั้งๆที่ผมไม่ได้จบวุฒิครู ผมจบด้านการออกแบบมาแท้ๆ แต่เมื่อมีคนเรียกผมก็ไม่อาจห้ามพวกเขาได้ ผมจึงกลายเป็นครูชินกร ของสลัมแห่งนี้ไป แต่ก็ถือว่าดีเพราะว่าตั้งแต่ผมได้รับการยกย่อง ผู้คนก็ให้ความเกรงใจ ไม่มีใครกล้าด่าคำหยาบๆกับผม ครูหลบหน่อยผมจะรีบไป ครูหลบหน่อยสิผมจะรีบไป วิ่งหนีใครมาเนี่ยตำรวจใช่ไหม ใช่มันตามผมมาแล้วครูหลบหน่อยสิ ไม่หลบส่งกระเป๋าใบนั้นมานะครูจะเอาไปคืนเขา อย่ามายุ่งนะครู ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อน ผมก็อาจจะโดนนายคนนี้ด่าว่าเสือกหรือว่าผลักผมตกคูน้ำข้างทางไปแล้ว เพราะว่าผมดันไปกีดขวางทางของเขา แต่เมื่อผมเป็นครู เขาก็พูดดีขึ้นแล้วก็ไม่ทำอะไรผม ทั้งๆที่ผมเป็นต้นเหตุให้ตำรวจตามมาทันแล้วก็จับตัวเขาไปขังในเรือนจำ โถ่เว้ยติดคุกอีกแล้วหรือนี่ คำว่าครูจึงมีความหมายกับผมมาก ผมก็เลยใช้คำนี้เพื่อสร้างคุณความดีให้ได้มากๆหลังจากเลิกงาน ผมก็มาสอนศิลปะแล้วก็ขับขานเพลงให้เด็กได้ท่อง เพียงไม่นาน เด็กในสลัมก็ร้องเพลงลำตัดกันได้ทุกคน แต่การทำความดีตามเพลงนั้น มีเด็กบางคนเท่านั้นที่ทำได้ โจ ครูบอกว่าไม่ให้ขโมยของคนอื่นนะ ทำไมเธอถึงไปหยิบขนมเข้ามาดื้อๆแบบนั้นล่ะ ก็บ้านผมไม่มีเงิน ผมอยากกิน จะให้ทำยังไงล่ะครู เธอก็เก็บความอยากเอาไว้สิ แล้วพอมีเงินค่อยมาซื้อกิน โอ๊ย ไม่เอาล่ะ มันทรมาน ผมอยากกินตอนนี้ มันอร่อยนี่นา ความดีทำง่าย แต่คนไม่อยากทำ เหตุผลอีกอย่างก็คือ ความอยาก ทำให้ขาดสติ แต่ถ้ามีสติระงับความต้องการ สิ่งที่จะทำชั่วก็ไม่เกิดขึ้น ผมไม่สามารถสอนเด็กทุกคนในสลัมให้ยับยั้งชั่งใจ กับความต้องการของตัวเองได้ เพราะว่าขนาดพ่อแม่ของเขายังไม่เคยบอกกล่าวลูกได้เลย ข้าไม่มีเงินซื้อให้เองกินหรอกวะ ถ้าเองอยากจะกินขนมนั่น ก็ไปขโมยเขาเองสิวะ ถ้าได้มา ข้าก็จะถือว่าเองเป็นคนเก่ง จริงนะพ่อ งั้นผมจะทำให้ได้ พ่อแม่บางคนในสลัมแห่งนี้ นอกจากจะไม่สั่งสอนลูกให้ทำความดีแล้ว ยังยุยงส่งเสริม แล้วก็ชมเชยเมื่อลูกเป็นคนเลว แล้วแบบนี้ ผมจะเปลี่ยนความคิดเด็กเหล่านั้นได้ยังไง ก็คงต้องปล่อยไปตามยถากรรม แต่ผมก็ยังดีใจนะ ว่าเด็กอีกส่วนหนึ่งที่ผมสอนนั้น ก็ยังมีจิตสำนึกของการทำความดี ยกตัวอย่างเช่น หนูน้อย กับน้องสองพี่น้อง ซึ่งมีพ่อแม่ยากจน แต่พ่อและแม่มีความคิดที่ดี เขาจึงบอกกับลูกว่า เพลงลำตัดที่ครูชินกรสอนให้ร้องน่ะ มีความหมายที่ดีนะ หนูสองคนต้องทำตามบทเพลงเพลงนั้นนะลูก ทำแล้ว หนูจะได้อะไรล่ะครับแม่ ก็จะได้รับแต่สิ่งที่ดีๆตามที่ครูบอกไง งั้นหนูจะช่วยแม่ร้อยพวงมาลัยไปขายที่สี่แยก แล้วพอได้เงินมาหนูก็จะให้แม่หมดเลยนะ ผมก็จะให้แม่ด้วย ผมจะไม่ทำอย่างไอ้เกมนะ ที่ไปขายมาลัยพอได้เงินมาก็เอาไปซื้อกาวมาดมแล้วก็เมาอาละวาดคนเขาไปทั่วน่ะ ดีแล้วลูก ถ้าหนูทำความดีนะ สิ่งดีๆก็จะตามมา เด็กน้อยสองคนที่ผมสอน นอกจากมีผมซึ่งเป็นครูผู้ชี้นำให้ทำความดีแล้ว เขาก็ยังมีพ่อแม่ที่แนะนำแต่สิ่งดีๆให้แก เพราะว่าพ่อแม่ของสองหนูน้อย รู้ดีว่า ความดีนั้นทำง่าย และเขาก็อยากทำ เขาจึงทำมันมาตลอด ทั้งๆที่บางครั้งการทำความดีไม่ได้มีผลตอบแทนอะไรให้เห็น แถมยังส่งผลร้ายให้อีกต่างหาก คุณครับ กระเป๋าสตางค์คุณตก นี่ครับผมเก็บได้ แก ไอ้คนจรจัด เนื้อตัวสกปรก สารรูปอย่างแกนะหรือไง จะเก็บกระเป๋าฉันได้ ฉันว่าแกล้วงของฉันไปมากกว่า แล้วพอมีคนเห็น ก็ทำทีเป็นเอามาคืน ใช่ไหมล่ะ ไม่นะ ผมไม่ได้ทำอย่างที่คุณพูด ถามเมียผมก็ได้ เขาก็เห็นตอนที่กระเป๋าคุณตกนะออกมาจากกางเกง ใช่ ผัวฉันน่ะเขาเป็นคนดี เขาไม่ขโมยของใครหรอกนะ ฉันไม่เชื่อ พวกแกมันคนจน จะเป็นคนดีได้ยังไง เดี๋ยวให้ฉันดูเงินในกระเป๋าก่อนว่าหายไปหรือเปล่า ถ้าหายน่ะ แกสองคนติดคุกแน่ ผัวเมียคู่นั้นทำความดีด้วยการเก็บของที่หล่น ส่งคืนให้เจ้าของ แต่กลับได้รับการดูถูกแล้วก็กล่าวโทษ เหตุการณ์ครั้งนั้น ยังดีที่เขาไม่เจอข้อหา เพราะว่าเงินของคนที่เขาเก็บได้ ไม่หายไปเลยสักบาท เจ้าของกระเป๋าก็เลยไม่เอาเรื่อง แต่ก็ไม่ขอโทษเขาสักคำ แถมยังด่าด้วยวาจาที่หยาบคาย จึงทำให้สองผัวเมียผู้แสนดีเสียความรู้สึก แล้วก็มีน้ำตาไหลออกมา แต่ทั้งคู่ก็ไม่คิดเลิกรากับการทำความดีเลย ใครจะว่าเรายังไงก็ช่างนะ แต่ตัวของเราไม่ได้เลวตามที่เขาพูดก็แล้วกัน ใช่จ้ะพี่ ถึงเราจะจนนะ แต่คนจนอย่างเราก็ไม่คิดทำความชั่ว ด้วยการไม่ท้อกับการทำความดี สองผัวเมียก็ได้ทำความดีต่อไป เพราะเขาคิดอยู่เสมอว่า ความดีทำง่าย ถึงไม่ได้รับผลของการกระทำ และบางครั้งก็ยังโดนด่าว่า แต่เขากลับไม่สนใจ และก็มีความอดทนที่จะทำความดีนั้นต่อไป ทุกวันนี้ ผัวเมียคู่นั้นจึงอยู่กันอย่างมีความสุข ไม่ต้องกลัวตำรวจมาตามจับตัว เหมือนกับคนหลายคนที่อยู่ในสลัมแห่งนี้ ซึ่งบางคนก็ค้ายาเสพติด บางก็ฉกชิงวิ่งราว หรือไม่ก็ไปฆ่าใครเพื่อเอาทรัพย์เข้ามา แล้วก็หนีมากบดานที่สลัม และก็ไม่อยู่อย่างสงบได้เลย บ้านในจอมหลังไหนเนี่ย ถ้าไม่บอก ทุกคนมีความผิดแน่ หลังนั้นครับ คุณตำรวจ ดี งั้นพวกเราไปล้อมจับตัวในจอมให้ได้ แล้วถ้าใครมีหมายจับคดีของคนอื่นที่อยู่ในนี้ ก็จับตัวมาให้หมดด้วย คนทำความผิดก็จะโดนตามล่า ทั้งจากตำรวจแล้วก็จากคู่อริ ส่วนคนทำความดี ไม่ต้องกลัวอะไร ผัวเมียคู่นั้นจึงไม่เคยย่อท้อกับการทำดี ผมอยากให้มีคนแบบนี้อยู่ในสลัมของผมมากๆ เพราะว่าพวกเขาจะได้ขยายความดีแผ่ออกไปให้ลูกหลาน และสลัมแห่งนี้ก็จะไม่มีใครทำความเลว แต่ว่าความหวังของผมก็คงอยู่อีกไกล เพราะว่าใจของคนที่เคยทำชั่ว ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงทำเรื่องดีๆ ทั้งๆที่การทำดีทำได้ง่ายมากๆ แต่พวกเขาก็ไม่อยากทำ ครูชินกรน่ะ จะให้ผมเลิกค้ายา แล้วมาหัดวาดรูปเพื่อเอาไปแลกขายแน่หรือไง ใช่ นายน่ะมีฝีมือในการวาดรูปนะ ถ้านายวาดไปขาย ขายพวกฝรั่งได้นะ ขายได้น่ะ มันจะได้สักกี่ตังค์ผมไม่เสียเวลาวาดให้เมื่อยมือหรอกนะครู สู้ค้ายาดีกว่า ปล่อยทีน่ะ ก็กำไรเป็นกอบเป็นกำ วันเนี้ยผมออกไปแค่5 นาที ยังได้กลับมาตั้ง 3,000 บาท งานสบายแบบเนี้ย ไม่ต้องหลังขดหลังแข็ง แถมได้เงินเยอะ ผมไม่คิดทำตามที่ครูแนะนำหรอกนะ แต่ว่างานที่นายทำน่ะ มันไม่ยั่งยืนนะ แล้วมันก็เสี่ยงต่อคุกตารางด้วย แถมยังทำบาปอีกด้วย มันไม่ดีเลยนะที่จะทำ ครูว่าเลิกเถอะนะ แล้วหันกลับมาทำความดี ด้วยการทำงานที่สุจริต ไม่ ผมไม่ทำ งานแบบนั้นน่ะ มันง่ายเกินไปสำหรับผม ผมชอบงานที่ท้าทาย เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางแบบนี้ล่ะ บางครั้ง ถึงแม้ว่าจะรู้ดีว่า การทำความดีนั้นง่าย แต่ก็ไม่ทำ เพราะว่าเหตุผลหลายอย่างที่ล้วนเป็นข้ออ้างของพวกเขา สลัมที่ผมอยู่ จึงยังคงมีสภาพที่เหมือนเดิม คือมีคนเลวมากกว่าคนดี และในแต่ละวันก็จะมีคนที่ได้รับผลของการกระทำต่างๆ นานา อย่างเช่น พี่ทา คนขับรถตุ๊กๆแล้วดันพาผู้โดยสารไปข่มขืน แถมยังฆ่าปิดปาก ผลที่ได้รับก็คือตำรวจตามมาจับตัว แล้วก็รอการประหารอยู่ในเรือนจำโธ่ข้าผิดไปแล้วรู้อย่างนี้ข้าไม่ทำชั่วดีกว่า สำนึกได้มันก็สายไปเสียแล้วล่ะในทา พี่คนนี้ได้มาสำนึกผิดเอาตอนหลัง ซึ่งก็ไม่ทันเสียแล้ว เพราะถึงยังไงเขาก็ต้องได้รับโทษกรรมที่ได้ก่อไว้ ส่วนอีกรายคือในกล้า และก็มีความกล้าสมชื่อ แต่ว่ากล้าในทางที่ผิด เขาได้เข้าไปปล้นร้านทอง แต่ไม่สำเร็จ เพราะว่าเจ้าของร้านได้ยิงปืนใส่เขาจนถึงแก่ความตาย กลายเป็นข่าวลงหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ ต่อมา ครอบครัวก็ได้รับความเดือดร้อน ลูกสาวเกิดความอับอาย ก็เลยหนีแม่ไปอยู่กับผู้ชาย ส่วนแม่ก็ต้องทนทุกข์ใช้ชีวิตอยู่ตามลำพัง เพราะว่าขาดเสาหลักของบ้านโธ่แล้วต่อไปฉันจะทำยังไงกับชีวิตของฉันล่ะ การทำชั่วของคนสองคน ที่ผมได้ยกตัวอย่างมานี้ เห็นไหมครับว่า สิ่งที่เขาได้รับผลตอบแทนนั้น ยังไงซะ ถ้าเขาได้ทำความดีที่แสนง่าย เช่นเมื่อไปขับรถตุ๊กๆที่ขับอย่างสุขุม ไม่ไปทำร้ายใครเข้า เขาก็จะได้เงินมาใช้จ่าย แล้วก็จะอยู่ในสังคมได้อย่างภาคภูมิใจ แต่เขากลับฆ่าคนตาย ผลที่ได้ คือการหมดอิสรภาพ แล้วก็ต้องถูกจองจำเพื่อรอวันประหารชีวิต ส่วนอีกคนในกล้า ถ้าเขาไม่ปล้นร้านทอง สมองก็ไม่เละ ครอบครัวก็จะอยู่กันอย่างพร้อมหน้า แล้วก็กลับมามีความสุข ช่วยกันทำมาหากิน แต่ว่าเขาก็ต้องตาย เพราะว่าความชั่วที่เขาได้ก่อเอาไว้ค่ะจบแล้วนะคะคุณผู้ฟังและน้องๆคะ